วันนี้ก็ปรากฏข่าว นะครับคือข่าวความเดิมเนี่ย แพทยสภา ก็จะมีการประชุมใหญ่ แล้วก็จะมีการบรรจุเรื่อง ที่ทางอนุกรรมการชุดคุณหมออมรเนี่ย ได้สอบสวนเสร็จสิ้น เพื่อให้ที่ประชุมใหญ่ได้
ลงมติ
พิจารณา และคนที่ทำหน้าที่ในการแถลงคือคุณหมอประสิทธิ์
ค่ะ
แต่ว่านี่ครับก่อนจะเข้ารายละเอียดเนี่ยนะครับ ช่วงสายๆวันเดียวเนี่ยนะครับคือวันนี้เนี่ย ก็มีข่าวว่าคุณทักษิณ และคณะเนี่ยนะครับได้ขึ้นไปไต่สวน เพื่อขออนุญาตออกนอกประเทศ ความจริงก็ได้ข่าวคราวตั้งแต่เมื่อวาน ว่าได้มีการไปรายงานตัว แต่ว่าก็คาดไม่ถึงว่า จะมีการ นะครับยื่นขออนุญาตต่อศาล เพื่อเดินทางออกนอกประเทศ ในวันเวลาเดียว กับที่แพทยสภา ได้นัดกันประชุม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผล ในวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าออกนะครับไม่ตรงกัน เช่นว่าแพทยสภาไปทางศาลไปทาง ก็ครึ่งครึ่ง นะครับหรือว่าเข้าไปทางคุณทักษิณหมดนี่ก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์ แต่วันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าลบทุกด้าน ผมเข้าใจว่าเนี่ยนะครับ แพทยสภาเนี่ย ได้แถลงผลก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับแม้เวลาที่เนิ่นนาน เช่นเดียวกับเวลาของศาลก็เนิ่นนาน
โอ้
เลยเวลาของแพทยสภาไปเช่นเดียวกัน
ประมาณ 6 โมงเย็นได้นะคะ 6 โมง
คือ นะครับช่วงสายๆก็เห็นตัวละครนะครับไม่ว่า ในส่วนที่ไปที่ศาลนอกจากตัวคุณทักษิณแล้ว ก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พอช่วงบ่าย เห็นเงาคุณวิษณุเครืองาม
ใช่ค่ะ
นะครับจะไปเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคนก็สงสัยว่าเป็น
เกี่ยวกันไหม
เรื่องเดียวกันหรือไม่
อืม
เพราะคุณวิษณุก็เป็นตัวการคนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้อง ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 22 สิงหาคม ปี 66 นะครับ แต่ว่าผลของแพทยสภาที่สรุปความสั้นๆและได้ใจความนั้นเนี่ย นะครับ ว่าไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ที่ชัดเจน มีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น เป็นเหตุให้มีการพักใบอนุญาตแพทย์2 คน นะครับแล้วก็ตักเตือน1
ค่ะ
คน ซึ่งนะครับคนละความหมายกับที่คุณอุ๊งอิ๊งได้สัมภาษณ์ ก่อนหน้านี้นะครับเพียงไม่กี่วันว่า ป่วยจริงผ่าตัดจริงด้วยค่ะ
อืม
ถ้าให้ตัวดิฉันออกมาพูด ถึงความชัดเจนอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี เพราะคนเลือกที่จะไม่เชื่อ ก็เลือกที่จะไม่เชื่อ นี่คุณอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คำว่าด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่ได้รับ ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤต
ค่ะ
ที่มันใหญ่มากกว่าการเพิกถอน ใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์ของแพทย์ ทั้งสองรายหรือการตักเตือนนั้น ก็คือข้อความพารากราฟนี้
อืม
และที่มากไปมากกว่านั้นที่คุณหมอประสิทธิ์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นอุปนายกของแพทยสภาเนี่ยคนที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าสมัยรัชกาลที่ 9 เราคงจะเห็นคุณหมอท่านนี้ นะครับที่
เข็นรถเข็น
เข็นรถเข็นนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะรักษา ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ที่โรงพยาบาลศิริราช
ได้แถลงเพิ่มเติมว่า นะครับเสียงส่วนใหญ่มากๆเสียงส่วนใหญ่มากๆคำนี้มันมีนัยยะสำคัญตรงที่ว่า
ใช่ค่ะ
นะครับมติในวันนี้ยังถือว่ายังไม่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ
นะครับจนกระทั่งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ จะได้ให้ความเห็นชอบหรือว่าความเห็นแย้ง ถ้าเห็นแย้งเนี่ยนะครับต้องใช้เสียง
2 ใน 3
2 ใน 3 ในการยืนยันมติ ถ้าเห็นด้วยกับรัฐมนตรีก็เพียงแค่1 ใน 3 แว่วๆว่าวันนี้เนี่ยนะครับเสียง อาจจะเกิน4 ใน 5 กันไปเสียด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็จะต้องคิดอ่านเหมือนกันว่า จะเห็นแย้งกับมติดังกล่าวหรือไม่เพราะว่าผลลัพธ์
ไม่ต่าง
มันจะไม่เปลี่ยน
อืม
นะครับ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับมีเรื่องราวกันมากมาย แต่เพื่อที่จะเตือนสติ นะครับกันว่า ไม่มีใครนะครับ ที่จะปกปิดข้อเท็จจริงได้โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหลายโดยเฉพาะวงการแพทย์ ผมเชื่อว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ผลของแพทยสภาในวันนี้นั้น จะส่งผล ต่อวันที่ 13 มิถุนายน อย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
ทีนี้เมื่อไปดู นะครับ การที่ศาลอาญาได้ยกคำร้องเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ มีข้อความเนี่ยนะครับอ่านให้ฟังสั้นๆก็คือว่า พิเคราะห์ข้อเท็จจริง ตาม ทาง ไต่สวนแล้วเห็นว่าจำเลยได้รับจดหมาย อิเล็กทรอนิกส์ จากสำนัก บริหารผู้รับเชิญ พระราชวัง ลูเซล ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ ที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ เจซัม อันมีลักษณะเป็นหนังสือเชิญส่วนตัว มิได้เชิญจำเลยในฐานะที่ปรึกษา ของนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานอาเซียนประจำปี 2568 ทั้งไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการกำหนดการที่แน่ชัด เพียงแต่คาดหมายว่าหากประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ มางานดังกล่าว จำเลยจะมีโอกาสพบปะหารือ กับประธานาธิบดี โดนัลด์เจทรัมป์เนี่ยและทีมเศรษฐกิจเท่านั้น ประกอบหนึ่งพารากราฟนี้สำคัญมาก ประกอบกับช่วงที่ขอเดินทางไป อยู่ใกล้วันนัดพิจารณาคดีที่ศาลฎีกา นะครับ ประกอบกับช่วงที่ขอเดินทางไปอยู่ใกล้วันนัดพิจารณาคดี ที่ศาลฎีกา และคดีนี้และคดี112นี้ด้วยนี่นะครับ
ค่ะ
อาจกระทบต่อกระบวนการพิจารณาของศาลได้ กรณียังไม่มีเหตุ อันจำเป็น ที่หนักแน่นเพียงพอที่จะให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจึงไม่อนุญาตยกคำร้อง ก็คือหมายความว่านะครับศาลเห็นว่า นะครับใกล้วันนัดของศาลฎีกา และคดี112ด้วยนะครับศาลฎีกานัดหมาย
อืม
ในวันที่13มิถุนายน คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับกับข้อเท็จจริงที่เราพยายามจะพูดกันมาโดยตลอดนะครับว่า สาระเนี่ยนะครับ ของคดีชั้น14นั้น จะอยู่ที่แพทยสภาเป็นสำคัญ
ค่ะ
แพทยสภาเนี่ยนะครับเหมือนหัวใจของเรื่องราวเลย นะครับด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลาย
อืม
ที่ได้รับไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่ามีภาวะวิกฤต
อืม
นี่คือจุด นะครับหัวใจของเรื่องนี้เรียกว่าเป็นจุดตาย นะครับที่ หมายความว่าข้อเท็จจริงอื่นใด นะครับเหตุที่จะเอาตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจได้เนี่ย
อืม
ต้องมีภาวะวิกฤตคือเป็นผู้ป่วยขั้นวิกฤต
ใช่ ค่ะ
นะครับเมื่อนี้นะครับเป็นมติ นะครับแม้ว่าไม่เอกฉันท์ 100% แต่ว่า นะครับเสียงส่วนใหญ่มากๆเกือบทั้งหมด นะครับ ผมว่านี่นะครับนี่ก็ถือว่าเรามองไกลกันไปได้เลย นะครับผมก็เคารพดุลพินิจของศาลแต่ว่าในฐานะ ที่เป็นคนที่ ขึ้นโรงขึ้นศาล นะครับกันมายาวนานแต่ว่าเป็นคดีเรื่องการชุมนุม ทั้งแทบทั้งสิ้นก็ว่าได้นี่นะครับ ผมรู้ว่าการต่อสู้คดีเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมาก และก็จะเป็นเหตุนะครับ ตัวเองจะต้องกลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง คือผมได้พยายามอธิบายนะครับวันนี้ก็มีหลายคนก็พยายามที่จะมาอธิบายว่า ไม่สามารถที่จะไปคุมขัง ซ้ำ
อา
นะครับไปรับโทษซ้ำอะไรกันได้
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนั้นนะครับผมได้อธิบายความว่า ผมได้เป็นตัวอย่าง ให้ทุกกรณี นะครับคือประเทศไทยเนี่ยนะครับเรื่องอะไรที่ไม่เคยเกิดนั้นผมก็มีตัวอย่างให้ นะครับกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ตั้งแต่อัยการร้องและอัยการถอนเมื่อความปรากฏกับศาลนะครับศาลก็ใช้อำนาจของศาล และก็รับเรื่องเข้ามาพิจารณา แล้วก็พิจารณาภายในวันเดียวด้วยไต่วันเดียว และก็สั่งการขังในวันนั้น และเนี่ยนะครับคดีที่ผมพ้นโทษมา3 ปี ก็ปรากฏไปขังในคดีเดิม นะครับทั้งที่ ศาลออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดสั่งปล่อยตัวผมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีตัวอย่างนั้นทั้งที่ผมติดคุกรอบนั้น1 ปีกับ15 วันไปแล้ว ก็มาติดต่อนะครับอีก11 เดือนเศษๆซึ่งนะครับ จังหวะเข้าไปมีพระราชทานอภัยโทษพอดี ก็ติดเพียงแค่3 เดือนเศษๆในคดีเดิมที่ได้รับใบบริสุทธิ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีช่องทางใด นะครับที่ว่าไม่เคยมีแนวทางในการปฏิบัติ เมื่อความปรากฏเนี่ย นะครับว่าไม่ได้ป่วยขั้นวิกฤต
อืม
เพราะฉะนั้นทุกกระบวนการถัดจากนี้ไปเนี่ย นะครับอยู่ที่ว่าจะมีการขยายผลไปอย่างไร นะครับตั้งแต่ราชทัณฑ์ นะครับโรงพยาบาลตำรวจ นะครับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด1 ใน 10นะครับของผู้เข้าเยี่ยม คือทุกเรื่องนี้นะครับ มีล้วนแต่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการปกปิดนะครับช่วยเหลือผู้กระทำความผิด ไม่ให้ได้รับโทษตามคำพิพากษา ตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด คือหาทางเป็นอื่นเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้ นี่เราว่ากันตามเนื้อผ้าในฐานะที่คนเข้าคุกออกคุกมา5 ครั้งอย่างผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ดุลพินิจของศาลนะครับ ผมก็เชื่อว่าศาลก็ต้องใช้ความละเอียดอย่างสูงเช่นเดียวกัน เพราะเหตุว่าจำเลย นะครับเคยได้ยื่นประกันตัว และขออนุญาตศาล นะครับไม่ใช่ไปยื่นประกันตัวขออนุญาตศาลไปดูกีฬาโอลิมปิก
อืม
ที่ประเทศจีน แล้วก็หลบหนีนะครับเงื่อนไขของศาลไป ร่วม17ปี ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราดูคำวินิจฉัยที่ยกคำร้อง การบอกว่านะครับใกล้วันเวลาของศาลฎีกาต้องไม่ลืมนะครับคดีที่ศาลฎีกาที่นัดหมายเนี่ย13 มิถุนาเนี่ยและคดี112ในเดือนกรกฎาคมนี้ ผมเชื่อว่าเป็นห่วงระยะเวลาที่ คุณทักษิณจะต้อง ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่า จะเอาอย่างไง
อืม
นะครับถ้าเป็นแบบเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ
ปล่อยไปตามยถากรรม
ไม่เคยมีความประสงค์ที่จะไปใช้ชีวิต ในเมืองนอกเมืองนา และไม่มีปัญญาจะไปใช้ชีวิตอย่างนั้นด้วยมีปัญญาก็ไม่ไป นะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตายในประเทศไทยนี่แหละวะ ถ้าเป็นพันอย่างผมก็ไม่ต้องคิดมากอะไร แต่ไม่ใช่คุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ การเนี่ยนะครับหลบหนีคดีไม่มารับโทษถึง17ปีเนี่ย และการต้องการกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆ ตามความที่ทราบกันมานั้น แล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆความเป็นจริงนั้นโทษ1 ปี นะครับติดเพียงแค่6 เดือนนั้น หลังจากได้รับพระราชทานอภัยลดโทษนั้น เพียงแค่น้อยนิดมาก ถ้าเทียบกับคนอื่นๆไม่ว่าคนที่เป็นนักการเมือง นะครับนักเคลื่อนไหว ประชาชนนะครับ ที่ได้ร่วมกับคุณทักษิณมา เวลาเท่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ว่าเราเองก็เห็นว่าเมื่อไม่มีการติดคุกจริงๆแม้แต่เพียงวันเดียว เรื่องราวมันจึงไม่จบ และก็เดินทาง มาถึงจุดใกล้ๆจะจบอีกกันอีกแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีบางคนก็พยายามอธิบาย ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาล
ค่ะ
บางคนอธิบายว่าถ้าถูกต้องก็ไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวล
อืม
ความเป็นจริงก็ ไอ้คนพูดอาจจะไม่กังวล เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ไปติดคุกเอง และเจ้าตัวก็ไม่มีประสบการณ์ในการเข้าไปในคุก แล้วก็ไม่ได้อยู่ในฐานะของคนติดคุกก็พูด
ค่ะ
ดีอย่างไรก็ได้ นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณทักษิณต้องวิตก เพราะเนี่ยนะครับถ้าต้องกลับไปในเรือนจำเนี่ย เหตุเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ป่วยวิกฤต นะครับจะมีเรื่องผลพวงตามมาอีกเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์กันว่า ความผิดจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณทักษิณ จะอยู่ที่บรรดาเจ้าหน้าที่ไม่ว่าราชทัณฑ์และแพทย์
อืม
นะครับจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นว่าทุกอย่าง ทุกกระบวนการ นะครับเป็นทฤษฎีสมคบคิด นะครับมีลักษณะแบ่งงานกันทำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกระบวนการ ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามหลังจากนี้เรื่องราวกันจะตามหลังกันอีกมาก
อืม
ไม่ว่าเนี่ยนะครับเรื่องละเมิดอำนาจศาล นะครับประเด็นนะครับ แจ้งข้อความอันเป็นเท็จนะครับเพื่อไม่ให้รับโทษทางอาญาเนี่ย มีเรื่องกันที่ยาวเหยียดมันเป็นคดีใหม่ ที่เพิ่มเติมขึ้นมา หรือเนี่ยนะครับใครก็อาจจะไปยื่น ว่าเนี่ยนะครับถวายฎีกาว่าไม่ได้เป็นไปตาม พระบรมราชโองการเป็นต้น นี่ไม่นับคดี112ที่ไปขออนุญาตในวันนี้ คือวิบากกรรมถัดจากนี้ไปเนี่ย ยังมีเรื่องราวกันอีกมาก
อืม
แต่ว่านับโทษแล้วก็ยังคือเทียบเคียงกับผมเนี่ยผมก็รอโทษจำนวนมากอยู่เหมือนกัน แต่เพื่อที่จะบอกว่า อย่างไรก็ตามนั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องการซ้ำเติมไม่ใช่เรื่องความสะใจ มันไม่มีเรื่องเหล่านี้กันในหัวใจไม่ว่า จะเกิดขึ้นกับใคร เพียงแต่ว่ากระบวนการ และความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งวงการแพทย์และกระบวนการยุติธรรม วันนี้ก็พอจะเห็นแสงสว่างกันบ้าง นะครับอย่างน้อยที่มันอึมครึม นะครับมันดึงกันไปกันมาเนี่ย นะครับจนกระทั่งบ้านเมืองเกิดความเสียหายกันมากมาย
อืม
ผมว่าวันนี้ก็ ซีกการเมืองนะครับ รวมกระทั่งเนี่ยนะครับในแต่ละฝากฝ่าย ก็คงพอที่จะคาดคะเนสถานการณ์ในอนาคตเพราะอย่างที่เราก็แลเห็นกันอยู่ว่า นายกรัฐมนตรีอยู่ได้ก็เพราะพ่อของนายกรัฐมนตรี นี่ก็หลักวิญญูชนทั่วไปที่พึงจะคิดได้อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่ผ่านไปด้วยความยากลำบาก
อืม
เพราะว่าแม้ว่ายังมีเวลาที่เหลืออยู่ แต่เวลาที่ไม่ชัดเจน หลายคนก็อาจจะวิเคราะห์นะครับวันที่13เนี่ย คุณทักษิณจะไปหรือไม่ นะครับหรือจำเป็นต้องไปหรือไม่แต่ถ้าศาลออกหมายเรียกเนี่ย
อืม ก็ต้องไป
ก็ต้องไป ไม่ไปก็ต้อง โดนออกหมายจับ และก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นหนทางข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอุปสรรคขวากหนาม เพราะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าทุกขั้นตอน ตั้งแต่ได้รับโอกาส นะครับ ซึ่งยากที่คนไทยจะได้รับโอกาส และเนี่ยนะครับโอกาสดังกล่าวก็ถูกทำลายลง นะครับลองจำแนกเรื่องราวต่างๆวันนี้มันก็อธิบาย มันก็ฟ้องอย่างครบถ้วน นะครับคำว่าที่ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงภาวะวิกฤตนั้น
อืม
นะครับในทางคดีก็ถือว่าจบแล้วล่ะเพียงแต่รอเวลาเท่านั้นเอง
พอพูดถึงตรงนี้อะค่ะ คือคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยบอกว่า เรา ได้รับ เราไม่ได้รับหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้น จะพอมีช่องสำหรับคุณทักษิณในการที่จะ หาหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ว่าป่วยวิกฤตจริงๆเนี่ยเอามาโต้แย้งได้ไหมคะ
คือภาษาหมอเนี่ยภาษาสุภาพ ก็คือว่าที่หลักฐานมาทั้งหมดอ่ะมันไม่มีเรื่องภาวะวิกฤตเลย
เออ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ภาษา นะครับภาษาที่ดูเสมือนหนึ่งว่ายังมีช่องทางถ้ามันมีช่องทางอยู่จริงเนี่ย
อืม เขาก็เอาใส่มาแล้วใช่ไหมคะ
ก็มันจะเหลือไว้ทำไมจะเก็บไว้เพื่ออะไร นะครับเพียงแต่ว่า ภาษาแพทยสภาเนี่ย ซึ่งเป็นภาษาสั้นๆนั้น แต่ว่าเนี่ยนะครับก็ได้ใจความครบถ้วนแล้ว นะครับว่า มันเป็นอื่นไม่ได้
แล้วเท่าที่ดูอะค่ะจังหวะในระหว่างนี้เนี่ยเอาละวันนี้เราได้เห็นว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้มันก็มีอาการยื้อพยายามนะคะในการที่จะยื้ออยู่พอสมควรวันที่13ที่จะถึงเนี่ยคุณจตุพรมองว่าจะมีโอกาสปิดเกมเร็วได้ไหมคะสำหรับเรื่องนี้
คือความเป็นจริงนั่น วันนี้ก็ถือว่าจบแล้วนะ
อ๋อไม่ต้องรอถึงวันที่ 13
คือเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องเพิ่มเติม
อืม
คือถ้าไม่ป่วยขั้นวิกฤต ไปโรงพยาบาลตำรวจ180 วันได้
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ชี้เห็นถึงเจตนาแล้ว เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ขั้นตอนถัดจากนี้ไปเนี่ย คือถ้าเรายอมรับความเป็นจริงเนี่ย นะครับมีช่องทางไหนบ้างนี่คือหัวใจของเรื่อง ว่าคุณป่วยวิกฤตหรือไม่นี่ข้อกฎหมายเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าเมื่อไม่ได้ป่วยวิกฤตจึงไม่มีสิทธิ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ข้อเท็จจริงได้ประจักษ์แล้วว่าไม่ได้มีภาวะวิกฤต จึงไม่มีสิทธิ์มาตั้งแต่ต้น
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาษามวยเนี่ยมันก็ถือว่าจบแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าเหลือขั้นตอนอื่นๆองค์ประกอบ
อ๋อ
นะครับภาวะอื่นๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆแต่ว่าแพทยสภาคือหัวใจของเรื่องนี้
อืม อืม
นะครับเมื่อหัวใจมีความชัดเจนแล้วเนี่ย นะครับเรื่องอื่นๆก็เป็นเรื่องที่รองไป เพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับถือว่า ได้สิ้นสงสัยละ นะครับมันไม่เป็นอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นที่เหลือจะเป็นกระบวนการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่รับโทษทางอาญา หรือเป็นกระบวนการอะไรกัน ก็ว่าไป แต่ข้อเท็จจริง นะครับข้อเท็จจริงพารากราฟนี้เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี้ย ก็หาช่องทางอื่นเนี่ยยากเต็มทีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านะครับผมเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ย นะครับถ้าเปรียบเทียบถ้าเป็นผมเนี่ย คือเราเวลา นั่งเราก็ต้องดูสภาพแห่งความเป็นจริง อย่าเข้าข้างตัวเอง นะครับเพราะว่าถ้าเขาเข้าข้างตัวเอง หรือฟังกองเชียร์ที่สนับสนุนโดยที่เขาไม่มาติดคุกกับเราเนี่ย เราก็หลงกันตาย เพราะถึงเวลามันไม่ได้มารับผิดชอบกับความเห็นที่เข้าข้างเรา แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีกว่าตัวเอง
อืม
และที่ใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่า จำนวนแพทยสภาจำนวนมากๆเนี่ยแปลความกันว่า มันเกือบเป็นเอกฉันท์เนี่ย ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว นะครับตามการรายงานการสอบสวน ในชั้นอนุกรรมการ คือผมไม่ได้มองนะครับว่าหลังจากนี้จะมีหนทางต่อสู้ยังไง นะครับเพียงแต่ว่าสู้ในส่วนไหนแต่หัวใจของเรื่องนี้ถือว่าจบแล้ว
อืม
เป็นอื่นไปไม่ได้แล้ว
อืม ก่อนหน้านี้หลายคนก็จับตาดูการทำงานของแพทยสภาเหมือนกันนะคะพอผลออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันพิสูจน์อะไรให้เราได้เห็นบ้างคะคุณจตุพรคะ
คือความจริงนั้นมันยื้อได้เฉพาะเวลาเท่านั้น หลักวิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ที่ผ่านมาที่ทำไปอย่างล่าช้าเนี่ย และก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า บ้านเมือง เรามีปัญหา
อืม
นะครับเราเห็นคือถ้าทุกอย่างมันตรงกันแล้วก็ทำเวลากันอย่างเร็วเนี่ย เราอาจจะไม่เผชิญกับเรื่องบ่อน
ค่ะ
เรื่องศูนย์กลางทางการเงิน นะครับที่จะมีระบบเงินตราขึ้นมาใหม่ และเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เนี่ย เพราะเนี่ยนะครับต้นตอของเรื่องราวนั้น นะครับได้ถูกพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันในเรื่องนี้ แต่การปล่อยเวลาที่มันเนิ่นนานกันออกไปนั้น แล้วเนี่ยนะครับมันไปเพิ่มความเสียหาย ให้กับชาติบ้านเมือง นะครับทั้งในขณะนี้และในอนาคต ดังนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อจะบอกว่า หน่วยงานต่างๆซึ่งเวลานี้นะครับมีเรื่องดองกันไปหมดนะครับ
ปปชเอย ใช่ไหมคะ
คือผมว่าในส่วนปปช.เองนั้นเนี่ย หลักฐานที่กรรมการสิทธิ์ ได้ส่งไปให้และก็การสอบสวนของประธานอนุที่มีท่านเอกวิทย์เป็นประธานนั้น นะครับจนกระทั่งปปช.ชุดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านนั้น ยังเป็นเสียงเอกฉันท์ให้มีการไต่สวน เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับทุกอย่างคือความล่าช้า เพราะเนี่ยนะครับ การไม่ได้มีระยะเวลาที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน แน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า นะครับถ้าเวลาที่เสียไปเนี่ย เขาไปบวช
อืม
นะครับก็ไม่เดือดร้อนกับใคร หรือว่าเขาเนี่ยนะครับ ไปเลี้ยงหลานก็ไม่เดือดร้อนกับใคร
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อเห็นอยู่แล้วว่าในแต่ละเรื่องราว ไม่ว่าบรรดากองเชียร์อะไรทั้งหลาย นะครับคุณจะอธิบายให้ตายอย่างไรนั้น นะครับวันนี้ทั้งหมดนั้น มันไม่ใช่เรื่องเพราะคุณทักษิณ ถูกยึดอำนาจ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยกับเผด็จการ มันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบอบการปกครองอะไรเลย เพราะทันทีที่คุณทักษิณเนี่ย ไปยื่นถวายฎีกาและถูกบันทึกอยู่ในพระบรมราชโองการ ว่าเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง และสำนึก แห่งการกระทำนั้นแล้วสำนึกผิดแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องระบอบการปกครอง ไม่ต้องพูดว่าถูกยึดอำนาจหรือไม่ นะครับ เพราะเนี่ยนะครับการทุจริตไม่ได้เกี่ยวข้องกับการว่าถูกยึดอำนาจหรือไม่ และเนี่ยนะครับไม่มีใครไปบังคับ ให้คุณเขียนการยื่นถวายฎีกาไปเฉกเช่นนั้นที่ถูกบันทึกอยู่ในพระบรมราชโองการ นะครับเพราะฉะนั้นทันทีที่ไปยอมรับว่ากระทำความผิดจริง การกระทำความผิดจริงที่ยอมรับก็คือตามคำพิพากษาของศาลเพราะเรียงด้วยต่อด้วยนะครับจากเคารพในกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์เวลาที่จะอธิบาย ว่าคุณทักษิณไม่ควรติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะถูกรัฐประหาร นะครับซึ่งเอาถูกรัฐประหารนั่นก็เป็นหัวใจหลักสำคัญ นะครับที่คนออกไปบาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายสนับสนุนฝ่ายต่อต้านผมก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ แต่ทันทีที่คุณทักษิณไปสารภาพแล้วเนี่ย ปัญหาก็คือว่าเขายอมรับผิด นะครับตามคำพิพากษาของศาล และไอ้มีหน้าโง่ที่ไหนจะไปอธิบายเป็นอย่างอื่นได้ เพราะเจ้าตัวเขาไปสารภาพสิ้นกันไปแล้ว มันจึงไม่เกี่ยวข้องกับการยึดอำนาจหรือไม่ยึดอำนาจ มันเกี่ยวข้องว่าเจ้าตัวยอมรับ ว่ากระทำความผิดจริงความผิดจริงก็คือตามคำพิพากษา ก็เป็นอื่นไม่ได้ถ้าคุณทักษิณไม่เขียนยื่นถวายฎีกาอย่างนี้สิ และไม่ถูกบันทึกอยู่ในพระบรมราชโองการ ยังมีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องว่า อันเป็นผลพวงของการรัฐประหาร นะครับเสียงยังดังฟังชัด ที่ได้อธิบายกันมาตลอดระยะเวลาเป็นสิบสิบปีนั้น แต่ทันทีที่คุณทักษิณสารภาพ และเป็นการสารภาพต่อพระเจ้าแผ่นดินนั้น ก็ไม่มีคำอื่น แต่ว่าเนี่ยนะครับเวลาที่จะจนมุมนั้นบรรดากองเชียร์ก็ต้องหามุมนี้ซึ่งเป็นมุมเดียว นะครับแต่มุมนี้มันไปไม่ได้แล้ว นับตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยนะครับให้การสารภาพในการยื่นถวายฎีกา คือทั้งหมดนั้น การทุจริตคอร์รัปชัน นะครับหรือการทำผิดกฎหมายนะครับจากมาตรา 157 มันไม่ได้เกี่ยวกับระบอบการปกครอง
ค่ะ
มันเกี่ยวลักษณะเฉพาะตนเฉพาะตัว นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องระบอบการปกครอง มานำใช้เป็นข้ออ้าง ซึ่งมันไม่ได้ นะครับถ้ายืนแข็งเดินเข้าคุกอย่างทรนง
อืม
แม้ว่าศาลจะพิพากษาผมไม่ได้กระทำความผิดอยากจะขังก็ขัง นะครับคนข้างนอกก็ยกย่องเป็นฮีโร่ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับที่ต่อสู้กันเรื่องประชาธิปไตยเผด็จการที่ผ่านมา มันจบลงเนี่ยนะครับกับการยอมรับว่า กระทำความผิดจริงตามคำพิพากษานี้แล้ว
อืม
นะครับทั้งหมด นะครับผมว่ามัน คือมันไม่มีเหตุ นะครับที่จะอธิบายกันอีกแม้ว่าต่อมาจะมาพูดเนี่ยนะครับกล่าวหาโกงพ่อมึงสิถูกยัดข้อหาเยอะนี่เกิดขึ้นภายหลังจากที่นะครับ
ค่ะ อืม
ได้รับการพักโทษการพักโทษนี่ก็เป็นปัญหา นะครับในแต่ละเรื่องราวที่จะมีการขยายกันต่อไปนะ มันจึงเป็นวิบากกรรมแต่ว่าทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องของความสะใจ นะครับหรือว่าผมจะดีใจ ไม่มีความรู้สึกอันนั้นมีความรู้สึกว่า บ้านเมืองมันควรจะเดิน นะครับด้วยวิถีที่ถูกต้องกันสักครั้งหนึ่ง ผมเนี่ยนะครับก็มองเห็นในแต่ละเรื่องราว กับตัวเองก็มองเห็น กับคนอื่นก็มองเห็น
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย การที่เราปล่อยให้บ้านเมืองเกิดความเสียหาย และวันนี้ผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะครับลองดูสภาพประชาชนในขณะนี้เนี่ย ถ้าไม่คิดที่จะพลิกฟื้นกัน นะครับไม่เปลี่ยนทัศนะกันใหม่ ไม่ชำระล้างกันใหม่ นะครับประเทศที่ควรจะยืนอยู่แถวหน้าเนี่ย ไกลรังไทยเนี่ย นะครับเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย นะครับเพราะว่าเราทำลายตัวเองทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ปรากฏการณ์ณวันนี้ก็เป็นตัวอย่าง และแม้ว่ายังมีห้วงเวลาที่มันเหลืออยู่ แต่เป็นเวลาที่จะเดินไปอย่างรวดเร็ว
อืม
และผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับช่องทางนี้เป็นอื่นยาก
อืม